เสร็จแล้วก็มาตรงนี้มุมนี้เลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ส่วนแม่ชอบแคร์แบร์
<laughs> ป่ะ อาจจะกินไหม แม่ว่ามันน่าจะอยู่โซนนี้แหละ มา น่าจะอยู่โซนนี้อะทุกคน
แม่อยากได้สลามอ่ะ
เดี๋ยวไปหาร้าน ถังลูกก่อนเดินเดิน เดิน ร้านอยู่ตรงไหนนะ
เหมือนมีอะไรอยู่ในรองเท้าอ่ะ มันมีอะไรอยู่ในรองเท้าเลยอ่ะแม่
นู่นอยู่ฝั่งนู้น อ่ะนั่งลงเอาออกก่อน เม็ดไอ้นั่นไหม ออกยัง อ๋อโอเค นู่นไงอยู่ฝั่งนู้น นู่นไงร้านอยู่ฝั่ง
โอ้ยแม่ ที่มันกัดแล้วมันก็ดูดอ่ะ
เดี๋ยว ตามน้องณิชาไป คุณแม่ว่าน่าจะอยู่โซนนี้แหละทุกคนเคยพาน้องณิชามากิน แฟร์มันก็ อ่ะเลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาอีกค่ะ น้องณิชาเลี้ยวซ้าย
เขาจะจุ๊บกัน เขาจะจุ๊บกัน
ห้ามนั่ง <laughs> ป่านี่ไง เจอแล้ว
ไหนไม่เห็น
เดินเดินไปอีก เดินไปอีกค่ะ
โอ้ยแม่ดูอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไอศครีม แต่น้องณิชาเดินไปอีก อยู่ตรงนี้ค่ะ ถังลูก
ไหน
เจอแล้ว
ไหนอะ
ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง อยู่นี่ ไซส์ M พอเนาะ
สตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล
เอาไซส์ M พอ เอาไซส์ M ไหมลูก เท่าไหร่นะ 3 ลูก 100 บาท
เอาสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล
เอา 3ลูกเนาะ เอา3ลูกค่ะ ไซส์ M 100 บาทค่ะทุกคน น้องณิชามากินอีกแล้ว พี่นัทมากินเมื่อกี้นี้ แล้วก็ น้องก็มา ขออนุญาตนะคะ อร่อยไหมคะ ได้กินแล้วค่ะทุกคน
คุณเสก
จับดีๆนะ อย่าให้ตก เอาอีกไหมคะ พี่นัทเอาอีกไหม นิชากินก่อน อีกแล้วค่ะ ลูกที่สอง น้องณิชากินอีกแล้ว อร่อยไหม ชอบไหม กินอีกไหมคะ พอแล้ว
เดี๋ยวค่อยกินอีกจิ้มน้ำ
โอ้ยกินให้หมดเลยนะ เดี๋ยวมันจะไม่กรอบ เพราะว่าน้ำตาลมันจะละลายแล้วมันจะไม่กรอบ โอเค ถังลู่หรือว่าสตรอเบอรี่
ต้มน้ำตาล
เคลือบน้ำตาล โอเคใครอยากกินกับน้องณิชาบ้าง ตามมาเลย